มาถึงแล้วตะวันหมูกระทะนครปฐมทำไมเราต้องมาไกลขนาดนี้ ร้านนี้มีอะไรดี เดี๋ยวตามไปดูกันอ้าวร้านนี้เคยกินแล้วครั้งหนึ่งบอกเลยว่าเด็ดมากแจ่มมาก ปัก Google แล้วจิ้มมาเลยจ้า ตอนนี้ ไปลุมเพื่อนๆมา เพื่อมากินหมูกระทะ
เอออยากได้ผักชุดเนี้ยต้องสั่งอะไรอ่ะเพราะว่า
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า วันนี้มีทั้งหมดหกคน
มันมีหน่อไม้ฝรั่งด้วยอ่ะ
สั่งอะไรกัน
ใช่มันมีฟักทองด้วย
นี่มันมีชุดผักอยู่
อยากได้ชุดผักอันเนี้ยต้องสั่งอะว่าอะไร
นมนมนม
อันนี้จัดเต็ม
นมนมนม
อันนี้ตัวตัวตัวเป้งๆที่ที่คิดว่าจัดการได้หมด อันนี้นะคะ
ทำไมเธอให้เกียรติ
คืออะไร
คนนี้นะคะ ดูหน้าคนนี้ไว้
ทำไมเธอให้เกียรติเราแบบนี้
คนที่ทำต้มเล้งที่ไม่ใช่ต้มเล้ง
นี่นี่นี่ มัน
มันไม่ใช่ต้มเล้ง
ชุดผักรวมเนาะ
เอายังเถียง
มันไม่ใช่ต้มเล้งมันคือแซ่บ
เออ เราต้องถามเขาป่ะว่าอยากได้ชุดผักที่เป็น
เมนูค่อนข้างเยอะ
ไม่ต้องสั่งแยก
หน่อไม้ฝรั่ง
ไม่ต้องสั่งแยก มีหน่อมีหน่อ
เอาเหรอ
อ่ะ
ไฟฝรั่งเอาไหม
ให้ผู้จัดการเขาดูว่าเขาจะ
หน่ออะไรนะ
หน่อ
เอาเมนู
หน่อ
ไฟ
อะไร
ไฟ
ฟ้าฟัง
เอาทุกอย่างมารีวิว
ไม่มีไม่มีหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ
อ่ะไม่มีเหรอ
ผักรวมเนาะ
เอาทำไมไม่เอาเมนูให้เอเลยเหรอ
ไม่มีสิทธิ์
เอไม่มีสิทธิ์เลือกเอขยับมานั่งก็ได้
ไม่มีสิทธิ์ คนละชนชั้นกัน
เพราะว่าเอต่ำอ่ะ มาเลือกสิเลือก
ชุดผักรวมเอาไหมเนี่ยสรุปเริ่มงงแล้ว
พี่ พี่พี่มา
อ่ะแล้วมามีกินอะไรอ่ะมามีกินหมดใช่ไหม
อ๋อ อ๋อมันมีตะกี้เราสั่งชุดเห็ดรวมไปใช่ไหมแล้วเอาให้ชุดเห็ดรวม
อ่า
ฝนรูดเลยไหมรูดทุกอันเลยไหมรูดรูดลากฟืดอย่างเงี้ย
ไปดีกว่า เออ ยำยำวงอันที่ไม่เอาอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
ที่มึงวงอ่ะคือเอาอันที่ไม่เอา เอาไอ้นี่มันก็มีชุดผักแหละ
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างเนี่ย สรุปเราสั่งอะไรกันมาบ้างพี่มะ
ชุดหมูใหญ่
ชุด
หมูใหญ่
ครอบครัวหมู
ชุดครอบครัวหมู
ครอบครัวหมูแล้วก็
เห็ดรวมผักรวม
ให้รวมเอารวม
แล้วก็หอยเชลล์หนึ่งถาด
หนึ่งค่ะ กินยังไงให้หมด
เอาข้าวไหมคะ
อ่ะไอที่มันเป็นชีสชีสไม่มีใช่ไหมไอที่มันเป็นแบบชาบูหรืออะไร
มีหอยเชลล์อบชีสด้วยนะคะ
ข้าว หมูกือไก่กระเทียม
เปิดเมนูให้ดูหน่อย
ไม่มันเป็นอาหารจานเดียวอ่ะ
ไหนดูซิ ผู้จัดการเปิดเมนูให้ดูหน่อย
มีเปล่า
ว่ามีอะไร โอ้โห
ไม่มี
เอาเอาตั้งแต่แรกเลยไหม
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเอาดูผ่านๆว่าโอ้โห
ใจดู
อันนี้คือเซตอย่างใหญ่ ราคามิตรภาพ
มีแต่ข้าวเปล่า
เดี๋ยวดูของจริง นี่อันนี้ไฮ
อืมนี่ที่เรา
อันนี้คือเซตที่พวกเราสั่ง
ไลท์ ที่ลากเพื่อนมา
เพื่อสิ่งนี้
ใช่แล้ว เดี๋ยวดูว่าตุกจะกินได้กี่ถาด
มีเนยละลาย
ตุกเนี่ยคือพีทอีแลกชิดซ้าย
เถียง
เดอะแฟดชิดขวา
เกินไปละโยก
แกลโซเนะคือไม่กล้า
ไม่ใช่แล้ว
แมงกะพรุนเป้ากาสมา
ได้ได้ได้
บ้ามาให้กงให้เกียรติอะไรกันขนาดนี้
กินเปล่า แมงกะพรุน
ไม่ไม่เอาเอาเอาไอ้นั่นมาก่อนไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เอาแค่อัน เอาปลาหมึกกรอบวันนั้นมันหิววันนี้เราอาจจะแบบเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย
ปลาหมึกกรอบ หมึกกรอบ
อ่ะเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนู้นเขาสั่งอะไร
ยำเห็ด
สองสาวนะเขาสั่งอะไร
สั่งผู้ดีสั่งผู้ดีมากเลยยำเห็ด
เออเขาคุยกัน
เจ้าใช่ไหม
ยุ่งยิงยุ่งยิง
มึงโคตร healthy เลยว่ะฝั่งเนี้ย เรากินยำกินอะไรไหมคะ
อ๋อนี่อ่ะมียำมีย
ยุ่งยิง
มายำวุ้นเส้นกันละ
ยำ
อ๋อยำวุ้นเส้นอ่าโอเค
ยำวุ้นเส้นใช่ไหม
เออ
เอาแล้วนะ
อ่ะเอาไป
เออ ของอะไรนะ
ทาโกยากิ
มันหลากเมนูมากจริงนะ
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ทาโกยากิ
นี่เรากะแบบว่า เออ ทิ้งทองไว้ที่นี่จนถึง
แต่ว่าสี่ทุ่ม
ทิ้งทองไว้ที่
เออ สี่ห้าทุ่มจนร้านเขาไม่ต้องรับใครแล้ว
อืมกินเรื่อย
โอ้อย่างนั้นเลย
เออ
เออมันไม่มี มันไม่ได้จำกัดเวลาใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่จำกัดมันเป็น
ไม่มาเพราะว่าเป็นถาดค่อยๆปิ้งไป
เป็นเซตเซต
เราจะไม่มีแบบ
เออ มันเป็นเซตเซต
พี่นั่งของพี่คนเดียวเนาะทำไมอ่ะ พี่จะเพิ่มเข้าไปเดี๋ยวเลย
โอเค เดี๋ยวอาหารมาแล้วเรามาดูกันว่ามันจะอลังการขนาดไหน
อ๋อได้อยู่ และหยกแม่งนั่งตรงข้ามกูถ่ายอะไรก็ต้องเจอปากกู
ใครจะถืออะ
ใช่ใช่ต้องต้องเจอตุ๊กตุ๊กไม่ต้องห่วง
แน่ๆเลย ไม่ถ่ายไปทางนี้สิ
นี่มาแล้วถาดใหญ่ ไม่ได้ใหญ่แต่ถาด ต้องเทียบกับคน <laughs> นี
ใช่ไหมใจถาม
่
ๆเอา
โอ้โห
ให้คนถือ
จานจานเปลหรืออะไรเนี่ย
คนถือแล้วก็ถ่ายว่า ว้าว
ว้าว บอกแล้วต้อง
มีที่วางวะข้างล่าง
ต้องเอาเพื่อนมา มันใหญ่ขนาดนั้นแหละ
เห็นเปล่าเดี๋ยวให้ให้คนถือไหม
ถือถือให้หน่อย
อ่าถือขึ้นมา ถือขึ้นมา
มันใหญ่จริงๆนะทุกคน
น้องหลินถือกับพี่ตุ๊ก
เดี๋ยวเลนวายให้ดูว่ามันใหญ่มากอันนี้
ใช่ใช่ถือ
แล้วเหรอคะ
ไม่ต้อง
กันคนละฝั่ง
อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ระวังไข่ร่วงมานะ
มันใหญ่มาก
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าน้องเหรียญกว่าน้องเหรียญจะถือได้อ่ะ
แคบแคบ
ใกล้กูบ้าง
จบ
นี่
มันต้อนเลย
อ๋อแล้วในนี้
พี่ฝนขา ทำไมอ่ะ
มีหมู
หอ
กุ้งหมึก
หออะไรนะ
ปลา ใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มาก
ไหนอธิบายสิคะว่ามีอะไร
อ่ะน้องหลิน
พรีเซนเตอร์หมูกระทะ
ถูกเลยพี่ตุ๊กเลย
พรีเซนเตอร์หมูกระทะด้วย
เออพรีเซนเตอร์หมูกระทะ
อันนี้น่าจะเป็นหมู นี่กุ้ง
เดี๋ยวมันนึกจะเขา
อันนี้ไข่
เรือเพราะมันจะไม่พอวางของ
อันนี้อันนี้ อันนี้หมึก อันนี้
เห็น
มันหมู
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 โอเค
ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นหมูมัน
ใหญ่
นั่นโอ้
สามสาม
มาก
เออนั่นแหละเหมือนกัน
ชั้น มา
ใหญ่มาก
เอาวาง มันใหญ่มากค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขอขอขอถ่ายภาพนิ่งได้ไหม ขอยืมกล้องหน่อย
กล้องกล้อง
ขอยืมมือถือหน่อย
กล้องกล้องอะ
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย ถ่ายภาพนิ่งสองคนนั้นให้ด้วย
สองคนนั้นคือดิฉันนั่นเองแล้วหน้ากูไม่พร้อมเลยวันนี้
อย่างใหญ่ นี
หมายถึงห่น้าตุ๊กเหรอ
ใหญ่จริงวางเถอะวางเถอะวางเถอะ
วางเตียง
นี่มาแล้ว ฝนกำลังจัดเตรียมนะคะ
ใช่ใช่
ทำไมเราต้องมากินไกลขนาดนี้
มันจะ
เพราะอันนี้เลยเพราะอันนี้เลย
เพราะอะไร เพราะถาดนี้ไง
นี่
ขาร้อน
ฟู มาอีกแล้ว
อุ้ยหอยเชลล์อ่ะหนึ่งอันคือหนึ่งฝานะ
เอาเหรอ
อ๋อ
มันจะปิ้ง
โอ้โห อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีอะไร
โอเคได้เลยค่ะน้ำจิ้มเหมือนกันป้าสองอัน
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมี
เหมือนค่ะเหมือนเรายังไม่สอง
อันนี้
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
แต่ก็มีพริกกระเทียม
น่าจะเป็นซอส
อ่ะต้องให้ตุกชิมก่อน
มันเหมือนกันเลยนะ
แล้วนี่มันจะม
แต่ว่าทำไมอีกอันนึงีอ่ะ มันเค็มแต่อีกอันนึงอ่ะมันหวาน
เจ้าสิ่งนี้ด้วยให้ใส่
โอเค พริกกระเทียมมะมะนาว
ก็เลยไม่แน่ใจว่า
น้องชิม มันมีเค็มมีหวาน
ได้ไหมแซ่บไหมแซ่บไหม
เอ้าเหรอ
มันจะมีสองแบบนะน้ำจิ้ม
อ้าวเหรอไม่เหมือนกันเหรอ
มันจะมันจะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เอาตายละ
เอาไม่เหมือนกันเหรอ
อันเนี้ยดูน่าจะเผ็ดกว่า
ใช่มันมีสองแบบ
เรารู้ เหมือนซอสพริก
เขาบอกแค่ว่ามันต่างกันเค็มกับหวาน
เอาเหรอ
อ้าวเหรอ อันนี้อันอันนี้เค็มแล้วกัน
แม่ชิมอ่ะ
เราดูว่าเราจะกินได้กี่ถาดวันนี้
หวานไหม
คิดว่ากี่ถาดคะ
อันไหน อันไหนน้องหลินน้องเอ็ดเอาไหนคะ
เอาไม่มีใครตอบเลย
ไม่มีใครใส่ใจ
สีฟ้า
คิดว่า
ตากล้อง
อันนี้
ได้กี่
เลยอะ
อันนี้หวาน
คิดว่ากินได้กี่ถาด
ฟ้าหวาน
อะ
เอามาผสมกัน
คิดว่ากิน
สาม เอาอันนี้จะได้เค็ม
คิดว่ากินได้สามถาด
กันไปเลย
เอก็อยู่
ผสมไปเลยจ้า
วันนี้
ผสมไปเลยจ้า
แต่ละคนตัวเด็ดๆทั้งนั้น เดี๋ยวดูแค่ฝนคนเดียวก็ถาดเดียวแล้ว
ใช่ใช่ เราไม่ได้แข่งลดน้ำหนักแล้วด้วยไว้
ปีนให้ดูว่ามันใหญ่จริงๆ ไม่รู้จะพูดความใหญ่ยังไง
หมายถึงหมูใช่ไหม
มึงอ่ะ มึงอ่ะ
มึง ตัวมึง
มึงอ่ะตัวนี้เลย
อืม
อ้าย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอะ
มาแล้ว
ไข่นี่ต้องตอกเข้าไปในอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวต่อเข้าไปในนี้ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องต่อเข้าไปในนั้นไม่ต้อง
เออ มีได้ยัง
ฮะ
โหชิ้นใหญ่ด้วยอ่ะ
หมูก็ชิ้นใหญ่ไง อ๋อหมู หมูก็ไม่ใช่ชิ้น
อ
คุกไปที
น้อยๆ
ื
นึงคุกปิด
นะจ๊ะ
ม
กระทะแล้วค่ะ
นี่ค่ะคุกค่ะ
หมูอันเบลเลอร์นะจ๊ะ
คุกเขามีหมูกระทะนะคะลูก
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้ จะต้องต้มแล้วล่ะค่ะ ขอพริกกระเทียมมะนาว
อุ้ยมันไม่มีรูปรวมทั้งหมดอะถือหมูกระทะอยากทำเป็นหน้าปกอะ
ฮะรวบรวมทั้งหมดคือ
รวบรวมทั้งหมดยังไง
แบบว่าถือหมู ไอ้ถือถาดเนี้ย มันไม่มีหน้าปก
ให้ทุก
YouTube ไง
แบบทุกคนถือถาดเงี้ยเหรอ
เออมันมันใหญ่มาก
เอาไม่ เดี๋ยวต้องสั่งมาอีกพัน
เอาสั่งใหม่
โอ้เดี๋ยวต้องสั่งใหม่ใช่
เยี่ยม
ไม่ไม่คณามือหรอกอันเนี้ย
โอ้โห
พ่อครับ ขอเพชรกระเทียมอีก
อ่ะดูดูดูฝนมึงมานั่งนี่มาเพราะกูถ่ายน่าจะยังไม่ได้กินอ่ะ
อ่ากูเลยเนี่ยเลย
วางให้แล้ว วางให้แล้ว
อืมอะไร
สามอันก็เต็มแล้วอะ
นี
นั่นน่ะสิ่สามชิ้นจะเต็มแล้วอ่ะ
ใช่ไหม สามชิ้นก็เต็มแล้วอะ
โอ้โห ดูตุกพูด ดูดู ดูว่าเขาจะกินกันได้แค่ไหน จุกจุกใหญ่แค่ไหน กุ้งใหญ่มากอ่ะไหนเทียบกับหน้าเอ๋นี่กุ้งเขาก็ดี ร้านนี้ไม่ใช่
ปลานี่น่าจะต้องต้มมั้งเนาะ
ร้านนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ด้วยนะ
เปล่า
เพราะว่าไม่มีร้านไหนสปอนเซอร์เลย
ไม่มี จ่ายเองหมด ตุ๊ก ตุ๊ก คน sub นี่ห้าสิบนะ คนวิวป้อมปีสองพันสองแล้วนะ
โอ้ยจริงเหรอ
เออจริง
อ่า
อยากรู้ว่าคนสองพันสองนั้นเขาเป็นคนประเภทไหนวะ
เฮ้ยเขามาบอกว่าคอมเมนต์ด้วยเหรอว่าแบบติดตามครับ
เฮ้ย
ติดตามชอบชอบ
จริงเหรอ
เอ้าคนรู้จักเป้าหรืออะไร
อืม ไม่ไม่เขาเป็นคนแบบชอบแบบขับมอไซค์เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วตั้งแคมป์มั้ง
ติดตามครับติดตาม
เออ
บอกเขาหรือเปล่าว่าแคมป์เดียวอ่ะ แยกย้ายแล้ว
แคมป์เดียวก็แตกกระเจิงแล้วเนี่ย เขาบอกเดี๋ยวนั่นมันจุดเริ่มต้น เดี๋ยวมันก็ต้องมีของเพิ่มมาอีก
โอ้โห
โอ้โห
อื
แค่นี้ก็ไปไม่หมดแล้วครับ
ม รถตู้ต้องมาแล้วแหละมะ
อืมพี่ม้ามาโอ้โห ดูหมูชิ้นหมู
กูจะทำงานได้อีกสองเดือนหรือเปล่าเนี่ย
เออ พี่มาบอกว่า สาขากำลังจะต้องย้าย อีนี่ก็จะเอารถให้ได้อะเอาผ้าแดงเอาใส่ตรงนี้อ่าเราต้องใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่มีที่ลงหรือว่าอันนี้คืออันนี้
ใหญ่จริง อันนี้
อันนี้ไม่งั้นเรา
ใช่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 
ขอสามถาด
ยังไม่มีอันนี้ถูกต้องปะ
ยังอันนี้ยังไม่มีมีอันนี้อันนี้
คิดว่าสามถาดน่าจะน่าจะพอนะ น่าจะกินกันหมดนะ
เฮ้ย พอเหรอ
เอาไปสี่เลย
สี่นะ เอ้ย
เฮ้ย
สี่เลย
สี่นะ
เฮ้ย
โอเค
เออ
กินนะ
สี่ถาดนะ
อ่าสี่ธาตุ
คนละถาดเลยปะล่ะหกถาดเลยปะล่ะ
อ่าได้
ไม่
อ่า
ไม่มึงใจเย็น
อ๋อที่นี่มีอีโนมา
ๆมึงต้องใจเย็นๆ
แล้วแล้วตอนแล้วตอนหมูแพงอ่ะเขาเขาขายราคานี้ไหม
ก็ตอนนี้ไงคะ
ก็ก็
ไม่ตอนนี้ราคามันปรับลดลงนิดนึงแล้ว
โอ้หน่อยเดียวนะ
หมูแพงก็ราคานี้ เดี๋ยวไปดูเมนูจำไม่ได้ตอนนั้นก็มากินก็ราคาประมาณนี้นะ
น้องน้อง เตาเตานู้นมันไฟแรงมากเลยอะค่ะ เตานี้เหมือนของคนแก่แม่งมามอดแม่ง
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแรงเดี๋ยวแรงแป๊บนึง
เงียบจุ๊บเลยเทคนิคในการเอาตัวรอดที่เยอะขึ้น
เช่น เช่น
เช่น เมื่อเตาหมูกระทะไม่ร้อนเราก็จะหยิบจานมาพัก ให้ไฟมันแรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้กินเร็วๆ
จริงๆ เราก็ไปสั่งหมูกระทะไปกินที่เต็นท์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ใช่ไหม
ไม่ได้มันให้ปิ้งไม่ได้
อ๋อ หมายถึงถ้าถ้าที่อื่นอย่างเงี้ย
นี่เห็นไหมปักใช่ถ้าที่อื่นอะได้
ปักปักมือเฮ้ย
กินปลาหมึกก่อนแล้วนะ
อะฝนกิน นี่เขาไม่ลดน้ำหนักแล้ว
กินได้เลย
เขาจะ
รถอยู่รถอยู่วันนี้ cheat day
อ๋อลดอยู่ลดอยู่ อ๋อ cheat day
เออ ชีสมาตั้งแต่วันแรก
วันนี้พาเขามาฉลอง cheat day แบบจุก
อืม
ๆ ดีไหมอะชิมหมูชิมหมู ชิมหมู หมูชิ้นใหญ่กว่าหน้าฝนอีก
นี่น่าจะได้นะคะ
นี่ใส่น้ำจิ้มลงไปค่ะใส่น้ำจิ้มลงไป
ว้าว
แล้วรีวิวออกมาค่ะ พูดออกมา พูดออกมา
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ยังกลืนไม่ถึง
สักพักให้กูพูดตัดเสียงกูออก
นะ อะไรออกนะ
ตัดเสียงกูออก
เสียง
ดี
อ่ะไปใกล้ๆจอหน่อยไหม
เอามา กินเข้าไป ร้อนไหมน่ะ
อืม
signature ต้องมีอะไรล้นๆออกมาจากบ้าน
เออ อันนี้เหมือนแบบน่ารักคาวาอี้คาวาอี้น่ารัก
มันใช่ไหม
โอ้ย
สด
อ่า
อร่อยเต็มคำ
มันไม่ยอมสุกก็กินละ
ฝั่งนู้นเป็นยังไง
ยังไม่
ฝั่งนู้น
ไม่ร้อนไม่
สุกค่ะ
อะยังไม่สุกเลยเหรอ
ร้อน
ไม่ร้อนยังไม่ร้อนเอาบวกต่อไป สู้ต่อไปทาเคชิ
คนนี้เป็นไฮไลท์ ที่จะบอกว่าสามารถกินได้
ไม่มีกระดาษทิชชู่ตรงนี้ว่ะ
อะไร เห็นไหมเราทำงานอยู่โยก
เนี่ยผู้จัดการผู้จัดการ
อืม
นั่งไม่ได้ เดี๋ยวปิ้งไม่ถนัดดูต้องยืนอะ
มือปิ้ง มือปิ้ง
มือปิ้ง
กินแล้ว
ดูว่าสองฝั่งฝั่งไหนจะกินเยอะกว่ากัน
ทางนู้นเขาสตาร์ทไปแล้วนะคะ
อ่า
มาสิครับ
มันชิ้นใหญ่จริงๆเนาะใหญ่มากเลย
เออ
ใช่ใช่มันชิ้นใหญ่
อ๋อ มันมีไก่ด้วยนะมีปะ
ถ้ามันสุกมัน
มี
อ๋อไม่
แบบ
ใช่มีเหรอ
หมู
นี่
เหมือน
นี่ไงคะ
ครัวก็มีตัวนี้อ๋อ
ข้างปลาเธออะ
มันมีไอ้นี่หินอยู่
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ โอ้โห ชิ้นจุก
อันนี้เอาเข้าเลยไม่ได้น่าจะลวก
อันนี้ได้แล้วนะ
ๆ น้ำจิ้มฮะ
ตุ๊กอยากจะรีวิวหมูชิ้นนี้
อ่ามามามา
มามามา
มันชิ้นเดียวกับที่ฝนมันกินนะเปล่ามันชิ้นเดียวกัน
มาเลย อันนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันสุกแล้วเหรอ เอาดีๆ
สุกแล้ว
เราไม่กินของดิบ
หมูก็ไม่ควรกินดิบอยู่แล้ว
อันนี้น่าจะน่าจะสุกแล้วเดี๋ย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 ว
จริงๆอ่ะ
ใจเย็นหยกมันยังร้อนอยู่
จริง ๆ ตุ๊กอะกินผิดวิธีของตุ๊กวันเนี้ย ตุ๊กอะกินต้ม
แล้วไข่ตรงกลางคืออะไรวะ
ปกติตุ๊กกินเลย อันนี้ตุ๊ก
หมายถึงกินดิบอะเหรอคะ
เออ ตุ๊กทำถูกสุขาละรัก
อ๋อ ไม่ไม่ตุ๊กชอบกินของเสีย
กูก็กินสุกๆมาอยู่แล้วมึงจะมากูเสียภาพกด
อ๋อ อ่ะกินรีวิวนะคะ น้ำจงน้ำจิ้มหมูเหมอ
อันนี้เราเติมเข้าไปนิดนึง เราผสมนิดนึงอ่ะ น้ำจิ้มมันต้องผสมกันนิดนึงนะคะ
แล้วว่าชิ้นนี้ถ้าปิ้งนานมันจะแข็ง
ใช่ใช่
ไอชิ้นแบบเนี้ย
งับ
อ่ะ
อืม
อันนี้ อันนี้สุกค่ะ
อืม หมูนิ่มหมูนิ่ม
นี่ไหม นิ่มใช่ไหมอ่า
ต้องใช้คำว่าหมู
ผู้การผู้การกินอ่ะกินทั้งชิ้นเลยไหม
เออหมูนุ่มหมูนุ่ม
เอาเอาหมูอ่ะค่อยๆ
การ
ย้อยใส่ปากไป
ย้อยใส่ปาก
เอาชิ้นไหนชิ้นไหน
หมูอะยาวๆ
ที่นี่
แล้วก็ย้อยใส่ปากไป
ชิ้นมันใหญ่มากอ่ะมัน
เฮ้ยแบ่งกันดีเนี่ย
อันนี้จุ้ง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 
นี่จุ้งจุ้งจุ้ง เอามาคนละครึ่งสุก
โอ้ยชิ้นใหญ่มากเลยเนี่ย
อันนี้ก็กินไม่พูดไม่จากับใครเลยไหนดูไหนดูหลินหลินกินอะไรพามากินหมูกระทะกินยำนะคะ กินยำวุ้นเส้น โอ้ยตายละ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินกันได้แค่ไหน
หยกน่าจะได้เริ่มกินถาดสองหรือเปล่า
เราต้องดูกล้องตรงไหน อ๋อ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูหอย หอย หอย อันนี้หอย หอยเชลล์เหรอ
หอยเชลล์
ว้าว หอยเชลล์ก็ใหญ่มาก คือหนึ่งฝา นี่โอ้บรรยากาศ เดี๋ยวจะกินละ เดี๋ยวจะกินละ ตอนนี้ไม่มีคนมาเลยเพราะเรามาตั้งแต่ห้าโมง
อ่าค่ะเราปิดร้านขายค่ะ
น้ำซุปอร่อยอ่ะ
น้ำซุปอร่อยด้วย
เฮ้ยไม่อยู่ที่เลยว่าหมูเด้งจ้ะ
มีใครกินเบคอนฮะ รีวิวเบคอนให้หน่อยได้ไหมมีใครถึง
อร่อยมากเลย
กินไปแล้วค่ะ
เบคอน อ๋อเหรอ กินไปแล้วเหรอ
ค่ะ ไวมากเลย
ชิ้นที่ปิ้งให้เกียมมาไปแล้วค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
อร่อยมากเลยค่ะ
เบคอนก็ใหญ่มาก
คือมันอร่อยมากเลยอ่ะ
เบคอนก็ใหญ่มาก
เนื้อบางใส นุ่มละมุนแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
กูไม่ได้กินกันเล่นๆนะเนี่ยโอ้โห
ถ่ายแกงด้วยปะ ถ่ายเด็กแกงด้วยปะ
อย่าเดี๋ยวจะหาว่าสร้างภาพวันนี้ถาดที่หนึ่ง
ถ่าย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  นี่กินจริงไม่สร้างภาพ อันนี้ตุ๊กคนเดียวก็ปาไปครึ่งถาดแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะเลยค่ะ อันเนี้ยคือตุ๊กคนเดียวเลยไม่มีใครกิน
อันนี้ตุ๊กคนเดียวพอ
ใส่ละลูกเดิมอุ้ย
นั่นแหละ
ถาดที่สองจะถาดที่สอง
แต่ละเอาหมูสามชั้นมาวางเอาหมู
ทำเหมือนยังไม่เคยมา
โห
แล้วเริ่มต้นมาอีกรอบ
เริ่มเริ่มต้นใหม่
อะทำเหมือนเริ่มต้นเพิ่งมานั่งร้าน
แตะขอบแตะขอบ
อันนี้นี่ หมูเบคอนมันแอสพารากัส ดูดิดูดูการกินหมูแบบหลากหลาย ไหนไหนพี่ตุ๊กอันนี้มันกินได้เลยใช่ไหมมันกินได้หรือยัง
อืม ได้แล้ว
แน่ใจมึงมึงอะ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่เทคนิคการกินหมูกระทะไม่ใช่
ว่าต้อง
แอสชื่ออะไรนะ
เบคอนพันแอสพารากัส
แอสพารากัสใช่ใช่
แอสพารากัสพันเบคอน
แอสพารากัส
อย่าไม่ไหวอย่าฝืน
แอสพารากัส
แอสพารากัส
พันเบคอน เออ
อ่า
นี่ อย่าลืมทำกันเมนูนี้เด็ด แต่ว่าร้านต้องมีแอสพารากัสนะ นี่
อืมไม่ค่อยเห็นร้านหมูกระทะมี
อืม
อืม
แอสพารากัส
อืม
เพราะว่าที่นี่เขาก็มีเกษตรด้วยนะ
เอากินชาบู
อืม
ที่นี่คือเหมือนแบบอยู่อยู่ใกล้แหล่งปลูกอย่างเงี้ย
อืม
โอเคเนอะ
โอเคเยี่ยมมาก
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก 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 อันนี้ก็มีปัญหาแล้ว ทั้งหมดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวมองนี้
หรือว่ารูปขาดอันเนี้ยได้แล้วนะ
ฮะ
อ้าว อ้ามอ้ามรวม
เดี๋ยวมันยังร้อนอยู่
ที่เพื่อนทุกคนถืออะ
รูปรวมนี้ทุกคนถือถ่านไม่ได้
ใช่ไหม
นี่
เนี่ยมีตรงนี้แน่ๆเลย
ใช่ แต่ตอนนั้นยูเห็นว่ามันได้
ขึ้นได้แล้ว
จริงเหรอ
ไม่มันมัน
ร้อน
อุ้ยจี
ออกมาแล้วยูยูกดแล้ว
ร้อน
ไม่เป็นไร ทุกคนรูปรวมที่ทุกคนถือถ่านมันไม่ได้เออเรามาถึงทางตันแล้ว
รู้ว่าเฟียงไป
<laughs> เรามาถึงจุดจุดติดของทุกคนแล้วนูอ่ะน้องมิงก็
เก้าสิบเก้าสิบ
น้องมิงเก้าสิบ
สิบแล้ว เต็มแล้ว
เก้าสิบนะ เออ นะเอนะ เอได้อีกถาด เอได้อีกถาด
ได้ค่ะ ได้ค่ะแต่สู้เก้าสิบ
สุยาเจ็บไหล่
อ่
ไม่ได้ค่ะ
ฝนฝนเจ็บไหล่
า ซิยดาซิยดา
ได้ค่ะ
เจ็บไหล่แล้วเจ็บไหล่แล้ว
เจ็บไหล่เจ็บไหล่ อันนี้คือถ้าเขาเจ็บไหล่เมื่อไหร่คืออิ่มจนจุกแน่นแล้ว อ่าเนี่ย ผู้การผู้การคนที่ปิ้งให้เรา เป็นคนดูแลโค้งสุดท้าย พอเขาบอกเขาอิ่มเขาลุกเลย <laughs> เขาเปลี่ยนหน้าที่เป็นการปิ้งเลย เซตนี้เรากินไม่มีเหลืออยู่แล้ว เซตนี้ทั้งหมดนี้จะเอาไปให้น้อง น้อง
ตาล
น้องเลยนะ
น้องตาล
น้องตาล
ไม่รู้จะตั้งชื่อให้
น้องตาล น้องตาลเป็นอ่า
ที่วิ่งมาต้อนรับ
ของใครเนี่ย
เดี๋ยวแถวบ้านเราเป็นหมาแถวบ้านเรา
อ๋อไปเอาไปให้น้องตาลแถวบ้านพี่ม้า
เพิ่งชื่อเพิ่งตั้งเมื่อกี้นี้
เออ นี่ แต่แต่มันก็
ก็ขนมันสีน้ำตาล
ก็เกือบหมดอ่ะ นี่มันสองถาดใหญ่เลยนะ มันเยอะมากอ่ะ นี่ร้านนี้มากันได้ เดี๋ยวจะขึ้นแผนที่ไว้ให้ สภาพทุกคนตอนนี้เหมือนแบบว่า
เหมือนเมาอ่ะ
เออ ตาลอย ตาลอยดูดูสุยาดา ตาลอยตาลอย เอาหมูไปที่เอาหมูไปที่เอาหมูเข้าปากเขาหน่อยค่ะ
ไปวิ่ง
เอาหมูเข้าปากเขาหน่อยค่ะ
ไม่ไหว
เขาไม่จะไม่กินเลยนะคะ อ่า แล้วก็จบคลิปหมู เอ้ย เราไม่ได้ไปไหนต่อใช่ไหม เราจะไปกินอะไรต่ออีกไหม
นั่งชิลนั่งชิลค่ะแล้วนั่งชิล
อ่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งชิลต่อ
มีใครแนะมีใครแนะนำอะไรก็โพสต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ
อนุญาตนะ แล้วคลิปแล้วมึงไปแล้ว
แล้วทิ้งอะไร
การทำแบบใหม่ การทำ YouTube แบบใหม่
เอานึกว่าไลฟ์สด เอาลืมตัว นึกว่าเพื่อนจะนั่งตัดต่อที่นี่เลยแล้วก็ลงเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเรานั่งชิลสักหน่อยว่าไหนนะไอ้ไหนนี่ อันนี้น้องน้องหาได้แล้วเอ้ยร้านไหน
น้องไวอ่ะ
เอ้ยน้องเขา
พอน้องบอกจะได้ไปน้องดีใจน้อง
หมูก็หมูกระทะน้องไม่สู้
ร้านแอลน้องแบบไหว
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านใหม่หรือไม่ก็จบคลิปตรงนี้แหละ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
จะกลับกี่โมงจะกลับกี่โมงอ่ะ อย่าขึ้นยืนโต๊ะนะ